ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงที่สุด อัปเดตปี 2020 นะคะ 10 พิธิวัฒน์ สุขจิตธรรมกูล กองกลางตัวทีมชาติของทีมแชมป์ไทยลีกซิ่งเชียงรายยูไนเต็ด ปัจจุบันในวัย 25 ปี เจ้าเต้สถาปนาตัวเองกลายเป็นกองกลางตัวเลือกแรกของทีมชาติไทยไปแล้ว ท่ามกลางความสนใจของทีมในเจลีก ปัจจุบันเจ้าตัวมีมูลค่าอยู่ที่ 350,000 ยูโรหรือราวๆ 12 ล้านบาท 9 เอกนิษฐ์ปัญญา แนวรุกของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอีกคนที่กลายเป็นทางเลือกแรกๆของทีมชาติไทยไปแล้วเช่นกัน ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดูเก่งเกินวัยเจ้าบุ๊กก็ถูกทีมจากเจลีกจับจ้องอยู่เช่นกัน ซึ่งในปัจจุบันเจ้าตัวมีอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น แต่มูลค่าของเจ้าตัวก็อยู่ที่ 350,000 ยูโรหรือราวๆ 12 ล้านบาทเช่นกัน 8 สารัชอยู่เย็น กองกลางกัปตันทีมของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด ปัจจุบันด้วยวัย 27 ปี สามารถกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงของทีมชาติไทยได้อีกครั้ง หลังจากเจอปัญหาการบาดเจ็บครั้งใหญ่ ซึ่งทางเจ้าตังเองก็เป็นอีกหนึ่งรายที่มีข่าวจะย้ายไปเล่นอย่างเจลีกอยู่ทุกปี โดยทางลูกหม้อของทีมกิเลนผยองถูกตีมูลค่าไว้อยู่ที่ 400,000 ยูโร หรือราวๆ 14 ล้านบาท 7 สุพนัทเหมือนตา กองหน้าดาวรุ่งของทางปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โค้ชทีมของเมืองไทยโดยเจ้าแบงค์สามารถแจ้งเกิดตั้งแต่อายุ 16 ปี ซึ่งเจ้าตัวได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว ท่ามกลาง การจับตามองของสื่อต่างประเทศ เชื่อได้ว่าเจ้าตัวน่าได้ไปค้าแข้งอย่างต่างแดนในอนาคตนี้แน่นอน ปัจจุบันในวัยเพียง 17 ปีถูกประเมินมูลค่าไว้ที่ 500,000 ยูโร หรือราวๆ 17.5 ล้านบาท 6 สุภโชคสารชาติ อีกหนึ่งแนวรุกของทางปราสาทสายฟ้า เจ้าตัวได้กลายเป็นตัวเลือกแรกของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทย ปัจจุบันมีอายุเพียง 21 ปี แต่เจ้าเช็คก็ได้แสดงให้เห็นว่าไทยลีกนั้นเล็กไปสำหรับเขาแล้ว สำหรับทีมชาติเจ้าตัวก็มีฟอร์มการเล่นที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในแนวรุกของทีมชาติไทย นำหน้าเหล่าพี่ๆแบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ โดยตอนนี้ทางสุภโชคถูกตีมูลค่าไว้ที่ 500,000 ยูโรหรือราวๆ 17.5 ล้านบาท เช่นเดียวกับน้องชายต่างบิดาของเขา 5 กวินธรรมสัจจานันท์ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ถูกยืมตัวจาก OS ลูเวนมาเล่นกับทางฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรในฤดูกาลนี้ โดยทางเจ้าตองในระยะหลังหลุดกลายเป็นมือสองในทีมชาติ แต่หากผู้รักษาประตูวัย 30 ปีสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมคอนซาโดเลซัปโปโรได้โอกาสทวงมือหนึ่งในทีมชาติ ก็กลับมาลุ้นมีอีกครั้ง ปัจจุบันมูลค่าของกวินลดลงมาอยู่ที่ 500,000 ยูโรหรือราวๆ 17.5 ล้านบาท 4 ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ อีกหนึ่งผู้เล่นที่เคยได้ไปสัมผัสฟุตบอลเจลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ต้องกลับมาเล่นกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลปัจจุบัน ซึ่งเจ้านิวก็ไม่ทำให้ตัวเองเสียราคา โชว์ฟอร์มเทพพาต้นสังกัดบินสูงอยู่ในขณะนี้ด้วยวัยเพียง 26 ปี ในอนาคตยังมีโอกาสเดินทางไปเล่นในต่างประเทศอีก ปัจจุบันเจ้าตัวมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ 600,000 ยูโรหรือประมาณ 21 ล้านบาท 3 ธีรศิลป์แดงดา กองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยที่เพิ่งย้ายจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปอยู่ซิมิซูเอสพาร์ทีมดังจากจังหวัดชิซุโอกะในประเทศญี่ปุ่นแบบถาวร เจ้าหมุยแม้อายุอานามจะปาเข้าไป 31 ปี แต่ก็ยังรักษาคุณภาพของตัวเองไว้ได้อย่างดี ซึ่งการประเดิมสนามกับต้นสังกัดใหม่สามารถประเดิมประตูได้ทันที ปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ที่ 900,000 ยูโรหรือประมาณ 31.5 ล้านบาท โดยธีรศิลป์เป็นนักเตะไทยในเจลีกที่มีค่าเหนื่อยมากที่สุดอีกด้วย 2 ธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยดีกรีแชมป์เจลีกฤดูกาลล่าสุดกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส โดยหลังจากถูกยืมตัวไปเล่นในญี่ปุ่น 2 ฤดูกาลติดต่อกัน ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา มีการเซ็นสัญญาซื้อขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ปัจจุบันจะมีอายุล่วงเลยถึง 30 ปีเข้าไปแล้ว แต่อนาคตของเจ้าตัวถือว่าสดใสเลยทีเดียว เพราะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้แบบเบ็ดเสร็จ แถมมีชื่อเป็นหนึ่งในโควต้าต่างชาติที่มารินอสส่งลงเล่นบอลทวีปเอเชีย ทำให้ตอนนี้บุญจังกลายเป็นนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับ 2 ตัวเลขอยู่ที่ 1 ล้านยูโรหรือประมาณ 35 ล้านบาท 1 ชนาธิป สรงกระสินธ์ นักเตะซุปตาร์ที่บุกเบิกตลาดให้นักเตะไทยในเจลีก โดยเมสซี่เจสามารถยึดตัวจริงของทางคอนซาโดเล่ซัปโปโรได้อย่างรวดเร็ว จนโดนเซ็นสัญญาซื้อขาดกันไปตั้งแต่ปีก่อนนู้น ซึ่งระยะหลังก็มีข่าวว่ามีทีมในยุโรปสนใจดึงตัวไปเล่น นั่นก็ไม่น่าแปลกใจเพราะด้วยวัยเพียง 26 ปี แถมกลายเป็นผู้เล่นที่ทีมขาดไม่ได้ และปัจจุบันเจ้าเจถูกตีมูลค่าไว้ถึง 2.4 ล้านยูโรหรือราวๆ 84 ล้านบาท มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในบรรดานักฟุตบอลไทย ก็ขอจบคลิป 10 อันดับนักเตะไทยที่มูลค่าสูงที่สุดอัปเดตปี 2020 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่